เป็นเวลากว่า หกสิบ ปีแล้ว ที่โรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลของพวกเรา
เราชาวโรงพยาบาลตำรวจกล้า
ได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้น
มุ่งพัฒนาสถาบันให้ทันสมัย
จากโรงพยาบาลเล็กๆที่มีอาคารสำหรับปฏิบัติงานเพียงสองอาคาร มีแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ต่างๆเพียงไม่กี่คน
มวลประชา อาสามาบรรเทานั้นคือหน้า
จนในปัจจุบัน โรงพยาบาลของเรามีอาคารเพิ่มขึ้นมากมาย มีสิ่งอำนวยความสะดวก สถานที่ต่างๆในโรงพยาบาล มีความโอ่อ่า ทันสมัย เจ้าหน้าที่ของเรามีจำนวนเพิ่มขึ้น จนปัจจุบันมีจำนวนหลายพันคน พวกเราสามารถพูดได้เต็มปากว่า โรงพยาบาลของเราเป็นโรงพยาบาลระดับแนวหน้า โรงพยาบาลหนึ่งของประเทศไทย การพัฒนาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากไม่ได้รับความร่วมมือ ร่วมใจ ความเอาใจใส่ในการทำงานของพี่ๆทุกคน ที่เสียสละทั้งแรงกาย แรงใจ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การบริการ รักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นพี่เลี้ยงให้กับแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่รุ่นต่อๆมา ให้ตระหนักถึงภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ และเป็นแบบอย่างในการทำงาน เพื่อพัฒนาโรงพยาบาลให้ก้าวหน้าต่อไป ถ้าเราเปรียบโรงพยาบาลตำรวจของเราเป็นบ้านหลังใหญ่ พวกเราทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ก็เป็นเสมือนพี่น้องกัน
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา
และเมื่อถึงวันที่พี่ๆของพวกเรา
ได้ยินเมื่อไร
ต้องย้ายออกจากบ้านของพวกเราไปเพื่อพักผ่อน
ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน
จากการที่ได้ตรากตรำทำงานหนักมาหลายปี
แต่เพลงนี้ของเรา
พวกเราอยากให้พี่ๆทุกคนรู้ว่า
ยังทุ่มอยู่ในใจ
เจตนารมณ์ของพี่ๆ จะไม่มีวันจางหายไปจากหัวใจของพวกเรา พวกเราจะสานต่อสิ่งต่างๆที่พี่ๆได้ทำไว้
เพลงแห่งความรัก ที่เธอร้องเป็นอย่างไร
และจะทำต่อไปอย่างดีที่สุด
วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร
แม้คำกล่าวขอบคุณของพวกเราทุกคน
ตั้งแต่จากกัน
อาจจะไม่มีค่ามากนัก
วันนี้เธอเป็น
แต่พวกเราทุกคนอยากให้พี่ๆรู้ไว้ว่า
ไง ฉัน อยากจะรู้เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจ
พวกเราทุกคนดีใจ ที่มีพี่ๆ
เดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคง
เป็นต้นแบบในการทำงาน และเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต พวกเราทุกคน ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนจากใจจริง
เก็บไว้
พวกเราอยากบอกพี่ๆว่า
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
บ้านหลังนี้ ยังคอยต้อนรับพี่ๆอยู่เสมอ
ยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป
หากพี่ๆคิดถึงพวกเรา ก็ขอให้กลับมาเยี่ยมเยียน
ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร
และน้องๆทุกคน
ในใจ
ก็ขอให้พี่ๆ
ก็ยิ่งโหยหา
ใช้ชีวิตในวันข้างหน้า
ยังคงมีบทเพล
อย่างมีความสุขตลอดไป
งของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกันใหญ่ เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอกันนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกันใหญ่ เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอกันนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ยังคง
มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่ม ในใจ